สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอลลี่ผู้ติดโผผู้หญิงหน้าสวยที่สุดในโลกเรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเดินตามรอยคุณพ่ออ่ำเข้าวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโด่งดังมีแฟนคลับทั้งในประเทศและต่างประเทศและก่อนหน้านี้น้องแอลลี่ก็ได้สร้างความฮือฮาหนักมากหลังจากที่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยระดับโลกได้ในวัยเพียง 17 ปีเท่านั้นโดยงานนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ดูจะปลื้มและดีใจกับลูกสาวคนนี้มากๆเลยทีเดียวและก่อนหน้านี้น้องแอลลี่ก็ยังได้ไปปรากฏอยู่บนอินสตาแกรมของ TC Candle สื่อออนไลน์วิจารณ์อิสระชื่อดังในฐานะผู้เข้าชิงอย่างเป็นทางการในการจัดอันดับผู้หญิงสวยที่สุดในโลกปี 2020 โดยโพสต์ดังกล่าวได้ทำการจัด 100 อันดับเหล่าคนดังที่มีใบหน้าสวยหล่อที่สุดในโลกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1990 และได้รับความสนใจจนเป็นกระแสฮือฮาทุกปีก็ไม่แปลกใจเลยทำไมน้องแอลลี่ถึงได้ติดโผผู้หญิงหน้าสวยของโลกเพราะนับวันยิ่งโตก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ